สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยว พามาชมนี่รุ่นแม่นาคครับ เครื่องตัดหญ้ารุ่นแม่นาคนะครับ อ่ะลองดู นะครับ เครื่องใหม่นะ เครื่องใหม่ ใช้ลักษณะในการไถสไลด์ไปนะครับ นี่ มาพร้อมกับเอ็นครับ ใครนี่ที่มีปัญหาลุกก็โอยนั่งก็โอยนะฮะ นี่ เข้าท่าครับ ไม่ต้องแบกครับ เอ็นหมดแล้วมั้ง
ไอ้ขาด
เอ็นหมด
ไอ้ขาดหมดแล้ว
นี่ฮะมันเป็นกระจานเอ็นนะครับนี่ นะลักษณะอย่างนี้นะฮะเอ็นที่ให้มาเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นเอ็นของเอ่อเอ็นเกลียวเอ็น twist อะนะครับไปไหนแล้วไม่รู้ นะครับ อันนี้เป็นจานลักษณะไถนะครับลานดึงเบานะครับเครื่องยนต์ยี่สิบสามซีซีนะครับ ไม่แจ๋วนะครับ เดี๋ยว โคบายาชิ นะครับนี่ ตัวนี้มันยืดหดได้คุณผู้ชมก็คือหมุนตัวนี้ ปึ๊บอ่ะหุบเข้ามา อ่าปึ๊บนี่ใครที่ชอบสั้นๆก็แบบนี้ได้ นะครับใครที่กลัวกระเด็นก็ยืดออกไปยาวๆได้น้ำหนักไม่มากนะ
ขนาดยืดสูงตัวผมอีกอะผมร้อยเจ็ดห้า
อ่านั้นร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนี่สำหรับใครที่ตัวสูงนะ เข้าท่านะครับ ใส่เอ็นดีๆหน่อยก็แจ๋วเลย ทีนี้ปัญหาคือเรื่องจัดส่งนี่แหละค่าส่งมาแพงมากเครื่องตัวนี้เราขายแค่ สี่พันห้าร้อย พอ แต่ว่าค่าส่งจริงๆอยากให้มารับเองนะ สี่พันห้าร้อย เนี่ยเพราะว่าส่งเนี่ยมันจะแพงมากเลยมันยาว ค่าส่งนี่มีประมาณเกือบห้าร้อยอ่ะพี่เอ้ย นะครับ แต่ได้ได้ดีฮะได้ รุ่นใหม่ นะครับได้ได้แบบความแปลกใหม่ได้ตัวไอเทม นะฮะ ตัวนี้นะขายอยู่ สี่พันห้าร้อย นะ มารับเองนะถ้าเกิดส่งนี่คิดตีไว้ก่อนห้าร้อยไม่เกินนี้แหละแต่ว่า คิดว่าประมาณนี้นะครับ เพราะมันยาว แล้วมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะตัวตัวหัวเครื่อง แต่ว่าสุดท้ายคือเราไม่ได้แบก ไถ น้ำหนักโดยรวมผมน่าว่าจะประมาณน่าจะอยู่ที่หกโลกว่าเจ็ดโลนี่แหละโดยรวมนะของเครื่องนะ นะครับ อ่าใครที่ชื่นชอบ ประมาณนี้ก็จัดได้เลยนะครับสวัสดีครับ